สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นมหากฐินวัดพระธาตุหมื่นหินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมที่คณะศิษย์สร้างถวายนะครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งนะครับผมใน จำนวนหลากหลายรุ่นนะครับผมที่ได้สร้างในวาระมหากฐินปีหกหกนะครับผมเนื้อหาที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ก็จะเป็น เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับผมแล้วก็ จีวรลงยาเหลืองนะครับผมภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นมหากฐินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ในรุ่นนี้กันนะครับผมของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมพุทธลักษณะ ก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลในลักษณะของเหรียญรูปไข่นะครับผม เป็นสาธิสลักษณ์ของ หลวงปู่ศิลามหา หลวงปู่ศิลาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในลักษณะของสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผมเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ แล้วก็ ที่พื้นหลังก็ลงยาแดงนะครับผมจีวรลงยาเหลืองนะครับอยู่ใน ชุดกรรมการนะครับอักษร ด้านล่างเขียนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอักขระลายยันนะมะพะพะ จะพักษะนะครับผมแล้วก็อักษรด้านล่างเขียนที่ระลึกมหากฐิน วัดพระธาตุหมื่นหิน วงเล็บทอนะครับผมก็คือธรรมยุทธ์นะครับผมศักราชปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมฝั่งขวามือของเราก็จะ มีโค้ดอักษรในเม็ดงานะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโค้ดรูปพระธาตุหมื่นหินนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลใน ชุดกรรมการนะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าโชคดีมากๆจริงๆวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมที่ลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างสร้างถวายองค์หลวงปู่นะครับผมก็มีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมที่โดยส่วนตัวชื่นชอบพุทธพุทธลักษณะนะครับผมยิ่งลงกล้องส่องขยายนะครับผมแม้จะเป็น ประติมากรรมในลักษณะของ รูปเหรียญขนาดเล็กนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดไม่ว่าจะเป็นราย พระศกเกศานี่ถือได้ว่าละเอียดมากๆนะครับ รอยเหี่ยวย่นต่างๆริ้วจีวรนะครับก็ถือได้ว่า ช่างนะครับผมได้ทำการแกะพิมพ์แบบไม่ธรรมดาเลยนะครับผมโชคดีประการหนึ่งก็คือพอดีผมได้ดูไลฟ์สดของ คุณดัดเมืองเลยนะครับผมก็ทำการ แบ่ง ศรัทธานะครับผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่มีความศรัทธาใน วัตถุมงคลที่ระลึกของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมก็ได้มีโอกาส ได้ บูชาจากไลฟ์สดการแบ่งปันนั้นนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ เหรียญที่ระลึกก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ไหนนะครับผมนอกจากเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ มีมากอยู่แล้วนะครับผมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าสนใจหรือว่าอยากศึกษาในที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้หรือเพื่อนๆพี่ๆที่เขาได้ทำการรีวิว ที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่มีอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับผมก็ ศึกษาร่วมกันไปนะครับผมจะเห็นได้ว่า บารมีของหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ที่ได้ติดตามกันมาจนถึงท้ายนี้นะครับผมขอให้ สุขีสุขโขร่ำรวยเงินทองนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆครับ